คลิปนี้เราก็จะมาหาโชคลาภกันนะครับ จากต้นไทรและศาลแห่งนี้เคยมีคนถูกรางวัลแล้ว โดยไม่ทราบว่าได้เลขมาอย่างไร แต่เท่าที่รู้ก็คือคนที่เขาถูกหวยเขาก็มาสร้างศาลใหม่นะฮะ เขาก็จะมาบวงสรวงอะไรของเขาเป็นประจำ เราก็ไม่รู้เขามาขอเลขกันอย่างไร ทางเราก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ เผื่อคนที่มีโชคมีลาภเขาจะได้เลขได้อะไรไป ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ใครได้โชคได้ลาภก็หมั่นไปทำบุญทำทานนะครับ อันนี้ก็เป็นศาล นี่มีเลขนะฮะ ไปตีเลขกันเองนะครับ หวยก็เป็นอบายมุขอย่างหนึ่ง อบายก็คืออะไร ความเสื่อม มุขก็คือประตู อบายมุขก็คือหนทางของความเสื่อม ก็อย่าไปเล่นเยอะ ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ เผื่อมีโชคมีลาภ เอาให้ดูพิจารณากันเองนะฮะ ว่าเลขจะมาจากจุดไหนบ้าง เอาดูตามปกเสาสิ มีเลขอะไรไหม แต่ที่เห็นก็มีเลขอยู่หนึ่งจุดละ ดูสิว่าปู่ย่าตายายเทพเทวดาอารักษ์จะให้โชคให้ลาภไหม มีอะไรบ้างนะ่ะ มีเลขอะไรที่เป็นยันต์ข้างบน มี559 855 43เหรอ โอ้ มี 43558 9อันนี้ดูกันเองนะครับเนี่ย เอาดูสิมีโชคลาภอะไรไหม 114 369นี่ก็เป็นเลขที่ได้จากศาลนะครับ มาดูอีกศาลหนึ่งนะฮะมีเลขไหมครับ โอ้ นี่มีของเซ่นไหว้นะครับ โอ้ มีเลขไหมเอ่ย หวยก็เป็นอบายมุขนะครับ ก็อย่าไปเล่นกันเยอะ เล่นการพนันเยอะมันก็จะทำให้หมดเงินหมดทองนะฮะ เพราะการพนันมันก็เป็นความเสี่ยงมาก เสี่ยงเสียมากกว่าเสี่ยงได้ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นต้นโพนะต้นโพใหญ่นะครับ ณจุดนี้ตามความเชื่อของคนเราก็บอกว่าจะมีเทวดาอารักษ์อยู่ต้นไม้ใหญ่ แต่บางผู้รู้ก็กล่าวว่าต้นโพจะไม่มีเทวดาอารักษ์ อันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะเราก็ได้ยินมาหลายๆแหล่ง แต่ก็เย็นสบายนะฮะอากาศเย็นสบาย นี่ก็เป็นใครมีโชคฮะ ตาดีได้ตาร้ายก็อาจจะได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอ้ ศาลนี่ก็ผุเก่านะฮะ ให้ดูนะฮะ ตีเลขหวยดิ จากอะไรต่างๆ เนี่ย จะพอจะเป็นเลขหวยได้ไหม ถ้าเป็นอะไรตีเป็นเลขได้ก็ตีกันไป อันนี้เป็นเลขไหมเนี่ย มีเลขอะไรขึ้นมาไหม เอาเนาะ ก็ให้โชคให้ลาภกันแค่นี้นะครับ เราก็ส่องดู มีกี่ขวดเนี่ย เอาดู มีน้ำส้ม มีน้ำแดง ทั้งหมด 9 ขวด น้ำแดง 9 ขวด โอ้ อาหารก็บูดเก่าแล้วนี่ ธูปกี่ดอกนี่ มีโด่มาสองดอกนะฮะ ธูปสองดอก เอาไปตีหวยกันเองนะครับ 9 อันนี้ 9 ขวด อันนี้ 2 อันนี้ก็มีเลขสารพัดเลยนะ เนี่ย แล้วก็เลขอะไรที่เห็นแวบๆ เมื่อกี้ เอาดูรอบศาล โอเคนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ ตามภาษาของคนที่ชอบเสี่ยงโชค ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ